นะครับโอเคก็มาต่อเดี๋ยวมาย้อนต่อของเอกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเป็นรหัส 64 นะครับแล้วก็จะมีเอกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นหลักสูตร 4 ปีน่าจะเป็นรหัส 62 หรือเปล่า หมายความว่าครูไม่ได้หมายว่าให้พวกคุณไปรวมกันนะจริงๆก็ห้องใครห้องมันนี่แหละแต่ว่าอยากให้ดีไซน์งานตัวเองสิ่งที่ครูอยากให้เอกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทำหนึ่งเป็นทั้งนวัตกรรม2เกิดประโยชน์กับชุมชนและสังคมด้วยก็คือที่ครูบอกลองไปดูตามโรงเรียนประถมหรือมัธยม คือโรงเรียนประถมเนี่ยจะดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งเขาไม่มีเงินจ้างภารโรงไม่มีอะไรคือแล้วถ้าเป็นไปได้เป็นโรงเรียนในหมู่บ้านของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้สมมติว่ากลุ่มนี้มี5คนอ่ะก็ไม่ได้หมายว่าพวกคุณต้องไปทำทั้ง5โรงเรียนนะ ก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเลือกเอาโรงเรียนของตัวแทนคนใดคนหนึ่งทีนี้ถามว่าสิ่งที่ครูต้องการให้ลองทำแต่ว่าไม่ได้หมายว่าต้องทำอย่างนี้ทุกคนนะครับถ้าคุณมีนวัตกรรมอันอื่นที่ทำและเป็นชิ้นอันสามารถจับต้องได้ครูไม่ห้าม แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกครูก็บอกว่าเอาที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือตัวแผงที่วัดความเข้มของแสงนี่แหละสมมติว่าไปที่โรงเรียนเอางี้กันสมมติว่าเป็นโรงเรียนบ้านนาสานานสมมติถ้ามีใครอยู่ตรงนั้นนะครับก็ไปดูแล้วนะครับก็อยากจะลองไปดูว่าใต้อาคารเขามีหลอดไฟสักหลอดหนึ่งไหม ปกติเขาเปิดกันยังไงหรือว่าหลอดไฟหน้าโรงเรียนนะครับที่มันจะเป็นแผงแสงสว่างไม่แสงสว่างก็ช่างก็ไม่ได้ติดทุกตัวนะครับเอาเฉพาะบางหลอดและบางจุดที่เราให้ความสำคัญขึ้นแล้วเอาแผงจนไม่ติดมันก็จะวัดความเข้มของแสงคือพูดง่ายๆว่าเราก็อาจจะดีไซน์คลิปของเราว่าตอนนี้เราจะไปพัฒนาโรงเรียนนี้เรื่องนี้อาจเป็นคลิปสั้นๆแล้วพอติดเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนเราก็ไปอัดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าสิ่งที่เรา อัดหรือสิ่งที่เราติดและสิ่งที่เราทำมันใช้ผลได้จริงไหมนะครับคือพูดง่ายๆว่ามันก็เกิดประโยชน์นะครับทีนี้ถามว่าเอกโยธา ควรทำอะไร ถ้าเป็นไปได้ครูก็บอกเฟอร์นิเจอร์เล็กๆทั้งถาปัดด้วยโยธาถาปัดไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเป็นอะไรแล้วแต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ลองไปกินก๋วยเตี๋ยวดูตามร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะมีโต๊ะชุดเล็กๆเห็นไหมฮะ คือไม่ได้บอกว่าไปเอาไม้ทรงไม้สักมาทำนะครับหาเหล็กบางๆแต่เพียงแค่ว่าปัญหาของเราก็คือหนึ่งด้วยการที่มันติดสถานการณ์โควิดอ่ะคุณจะจับกลุ่มกันยังไง อย่างของโยธาปีหนึ่งก็มีประมาณ20คนไม่รู้จะจับกลุ่มกันยังไงเหมือนกันคือลองจับถ้าจะบอกว่ากลุ่มใหญ่10คนนะครับ งานก็ต้องใหญ่ตามสักเล็กน้อยนะแต่ถ้าบอกกลุ่ม5คนโอเค โต๊ะก๋วยเตี๋ยวสักชุดหนึ่ง ก็โอเค แต่ครูก็ไม่ได้หมายว่าเราต้องไปซื้อสิ่งที่สำเร็จนะคุณเขียนแบบไปจ้างเขาทำดีกว่า คือพูดง่ายๆยังเห็นกระบวนการและขั้นตอนในการทำแต่ถ้าเราไปซื้อสำเร็จแล้วมาทำโชว์นี่มันจะกลายเป็นเราไม่รู้แม้กระทั่งขั้นตอนและกระบวนการหรือเอกโยธาถาปัตย์ถ้า อยากเข้ามาทำในโรงฝึกงานบอกครู ครูจะพาทำคือพูดง่ายๆหลังจากเอาแบบมานำเสนอครูเลยคุณครูครับทำอย่างนี้ดีไหมครับครูก็จะบอกโอเคดีครูก็จะเช็คราคาให้เลยแม่อัด แผ่นละเท่าไหร่ เหล็กเส้นเท่าไหร่ ทีนี้ถามว่าเราสั่งมากลุ่มเดียวเหลือแน่ครับอาจจะเป็น2กลุ่มแต่รูปทรงคนละแบบก็สั่งมาล็อตเดียวกันทั้งเหล็กทั้งอะไรมันก็จะได้ประหยัดมันก็จะทำร่วมกันได้ แล้วพอเราเขียนแบบเสร็จ อัดคลิปตอนทำเสร็จก็อัดคลิปตอนที่เราทำเสร็จนี่แหละด้วยความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นถามว่าคลิปที่นำเสนอนวัตกรรมมันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ เพียงแค่ว่าเอกอะไรนะครับเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่เขาลงโรงเรียนร่วมกับเราครูก็แนะนำเขาแล้ว ครูก็บอกว่าเขามีเอกสารอยู่นะให้คุณไปทำตัวนี้ลองดีไซน์ทำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ให้ครูหน่อยเขาก็รับปากไปทำแล้วก็เขาก็บอกว่าแล้วทำคลิปยังไงครูบอกทำเสร็จมาก่อน เดี๋ยวครูจะพาทำดูว่าถ้าจะนำเสนอคลิปจะนำเสนอยังไงนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ครูห่วงก็คือหนึ่ง ครูสั่งงานไปแล้วถ้าพวกเราไม่ตามงาน คลิปทำไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้คะแนนช่องนี้ครูบอกแล้วไงว่าในเมื่อไม่ได้ลงพื้นที่นะครูอาจจะโยนคะแนนส่วนนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อย เพราะมันเป็นสิ่งที่ครูสามารถจับต้องได้สามารถเห็นได้ว่าคุณทำจริง เพราะฉะนั้นครูก็ยังย้ำตลอดว่าเรื่องงานที่ครูสั่งเนี่ย นักศึกษาทุกคนสามารถทักมาปรึกษาครูทางไลน์หรือเข้ามาพบครูที่ โรงฝึกงานสถาปัตยกรรมได้ตรงห้องที่ครูบรรยายนี่แหละมาปรึกษาได้เลยเพียงแค่ทักมานัดครูก่อนเพราะบางครั้งบางวันครูอาจจะมีประชุมอย่างพรุ่งนี้ครูก็มีประชุม 10 โมงเช้าครูก็จะบอกครูมีประชุม 10 โมงเช้ามา 11 โมงได้ไหมครูก็จะนัดนะครับแล้วถ้าคุณได้คุยกับครูมันก็จะโอเคในการขยายผล เพราะฉะนั้น2เอกที่มาคุยกับครูแต่ยังไม่ได้มาขยับอีกรอบก็คือจะมีเอกการผลิตกับเอกเครื่องกลที่ครูก็บอกว่าพวกคุณก็ไม่รู้เจอกันหรือยังนะลองไปคุยกันดู เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครูก็บอกว่าอย่าเครียด บริหารความคิดคิดเชิงบวกให้ได้ ถ้าเราคิดได้ทุกอย่างมันทำแป๊บเดียวก็เสร็จมันก็จะเสร็จงานนี้ไปมันก็จะเหลืองานการสอบงานโน้นงานนี้ที่ครูจะสั่งให้มันครบสมบูรณ์ใน100คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็ถือว่าครูชี้แจงเรื่องงานที่จะให้ทำนวัตกรรมเหมือนตัวอย่างที่ครูส่งเข้าไปให้แล้วซึ่งถามว่าคลิปที่ทำนวัตกรรมก็ไม่จำเป็นต้องเลิศหรูหรอกสิ่งที่ครูต้องการคือ1คุณคิดจริงทำจริงแล้วเห็นผลจริง เพราะฉะนั้นถามว่าเอกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่บอกว่าไปทำตามโรงเรียนก็ ไม่ต้องซีเรียสว่าทำไมมันต้องเหมือนกันทุกกลุ่มไม่อะถ้าคุณคิดว่ามีโปรเจกต์อื่นที่ดีกว่านี้ก็นำเสนอแต่ถ้าไม่มีเอาง่ายๆคืออยู่ใกล้บ้านนั่นแหละ ก็แค่ไปติดตัววงจรวัดความเข้มของแสงให้โรงเรียนโรงเรียนไหนหลอดไฟมันเก่าก็ซื้อไปเปลี่ยนให้เขาหน่อยสักแผงหนึ่งก็ไม่แพงหรอก200 กว่าบาทเพียงแค่มันเป็นงานกลุ่มอยู่แล้วก็ติดระบบแต่ยังย้ำนะครับวันนั้นอีกไฟฟ้าไปทำงานบ้านครูก็เหมือนครูย้ำตลอดว่าเฮ้ยปลอดภัยนะเว้ยดูความปลอดภัยก่อนนะครับเอาไฟลงก่อนครูจะย้ำตลอดถ้าทำอะไรเกี่ยวกับไฟก็ยังย้ำว่าให้เอาความปลอดภัยเป็นที่ตั้ง แต่เล่นกับไฟต้องเบรกไฟลงก่อนอย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งอย่าไปเล่นกับไฟในขณะที่ไฟยังมาตามสายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ครูขอเบรกการบรรยายไว้แค่นี้แล้วในรอบถัดไปครูจะเป็นการบรรยายผ่านระบบซูมจะเป็นการบรรยายสดนะครับตรงเวลาด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับผม